มาดูวาไรตี้รถครอบครัว 5 คัน ท่านไหนสนใจ ท่านไหนมองหา เข้าไปดูรายละเอียดในคลิปครับ มาดูที่ Ford Everest เป็นคันแรกกันเลยครับ คันนี้เป็นรุ่น Limited ปี 2004 ครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ ขับดี ช่วงล่างแน่นตึบ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดี พร้อมใช้งานมาก สะอาด แอร์เย็นมาก ขับ smooth ไม่มีสะดุด เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ภาษีปี 69 ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ เจ้าของระบุไว้ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 88,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย แล้วก็ตรวจสอบเล่มด้วยนะครับ ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ จะให้ดีก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนที่จะไปดูรถตัวจริงกันหน่อยนะครับ คันนี้อยู่สะพาน3จังหวัดชัยนาทท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถครับ ส่วนท่านที่สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Jeep Cherokee JZ กันครับ คันนี้รถปี 1997 ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้คือเครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ทะเบียนพร้อมโอน เท่านี้เลยนะครับ ดังนั้นก็โน้ตสิ่งที่จะต้องถามเพิ่มเติมอีกเยอะเลยครับ แล้วก็โทรไปขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น สอบถามรายละเอียดต่างๆที่ต้องการทราบแล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆในเล่มครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะด้วยครับ ราคาของเจ้าของเปิดไว้ที่ 85,000 บาทครับ คันนี้ ดูวิดีโอคอลเสร็จก็ไปดูรถตัวจริงไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Honda CRV กันครับ คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ 2 รถปี 2002 ครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เบนซินนะครับ เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ติดแก๊สหัวฉีดใช้งานได้ 2 ระบบประหยัดมาก เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ เดินทางไกลได้สบาย ภายในสวย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก สีรอบคัน 70% บอดี้เดิมไม่เคยชนหนัก ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้ก็คือ 68,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้นครับ ท่านไหนสนใจรถรุ่นนี้อยู่ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปตรวจสอบรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ คันนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Honda CRV อีกคันครับ คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ 3 รถปี 2007 ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็มีเพียงแค่ว่าเครื่อง 2.0 เป็น 4 wheel drive หรือเปล่าไม่รู้ลองสอบถามดูนะครับ เกียร์ออโต้ช่วงล่างดี ภายในพอใช้ ภายในก็แทบจะไม่มีรูปให้ดูเลยครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน แต่มันทำให้ดูรายละเอียดของรถไม่ชัดเจนครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ รูปที่ถ่ายของเล่มเป็นเอกสารนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่สนใจรถคันนี้ครับ คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยให้ได้ครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนรอคันใหม่ครับ ขอได้ก็ดูรายละเอียดผ่านวิดีโอคอลของรถให้ดีๆครับ แล้วก็ขอดูเล่มครับ จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริงตรวจสอบรถและเอกสารและเล่มให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย แล้วค่อยต่อรองทำสัญญาซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 139,000 บาทครับ รถอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูเลยครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของคันนี้ ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ คันนี้เป็น Kia Carnival CEO ตัวท็อปรถปี 2004 ครับ เครื่องยนต์ 6 สูบเบนซิน 3.0 วางเครื่องของ Toyota Alphard ตัวแรกมานะครับ ทำมาจบๆหลายปีแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อม เกียร์ออโต้ เครื่องดี น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล แอร์เย็นมาก รถใช้มือเดียวดูแลอย่างดี เบาะไฟฟ้า เครื่องเล่น DVD ทีวี พวงมาลัย power คันนี้เบาะหมุนหันหลังกลับได้นะครับ เบรก ABS ออปชั่นเยอะ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ช่วงล่างบูชเปลี่ยนมาแล้ว 1 ปี รถครอบครัวเบาะ3แถวสภาพดีมาก ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยถูกน้ำท่วม เอกสารครบพร้อมโอนภาษีขาด 1 ปีนะครับ เจ้าของระบุไว้ ถ้ากลัวเรื่องเปลืองน้ำมัน มีถังแก๊สครบชุดให้ครับ เจ้าของว่างั้นเพิ่มเงิน 1,500 บาท มันทำไมถูกขนาดนั้นครับ รถคันนี้ติดแก๊สมาอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้ลองสอบถามดูนะครับ ส่วนเบาะกำลังซ่อมให้ครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 69,000 บาท คุยถูกคอขอลดได้ ก็ลองไปคุยให้ถูกคอกันดูครับ ก่อนที่จะไปคุยให้ถูกคอ ขอวิดีโอคอลดูรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม เบอร์โทรและ ID Line ของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ ช่วงบอกทริค อยากจะมาขอย้ำเตือนกันอีกสักครั้งครับ ให้หลีกเลี่ยงสิ่งนี้เวลาขอวิดีโอคอลดูรถครับ ที่ผมเขียนไว้คือโชว์หน้า แล้วก็ไม่คุยเยอะ บางท่านก็จะสวนกลับทันทีว่า แล้วจะขอวิดีโอคอลดูทำไมล่ะ คือทุกวันนี้ AI มันเก่งมากจนที่บางคนคาดคิดไม่ถึงนะครับ ดังนั้นผมประเมินว่า 100% แน่นอนครับ ว่ามิจฉาชีพจะเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้ แล้วก็จะเข้ามาสู่แวดวงของทุกๆแวดวง รวมถึงแวดวงของการซื้อขายรถด้วยครับ วิธีหลีกเลี่ยงที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราต้องขอวิดีโอคอลให้ใส่แมสครับ เพื่อปิดบังใบหน้าเราครับ ไม่ให้เราตกอยู่ในความเสี่ยงนั้นครับ ส่วนเวลาคุยแมสจะช่วยทำให้เสียงเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อยครับ ถ้าจะให้ดีอาจจะต้องใช้มือประกบหน่อยหนึ่งก็จะดีครับ เพื่อหลีกเลี่ยง น่ากลัวไหมครับ การดำรงชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ แต่ยังไงก็ตาม เราควรจะไม่ประมาทป้องกันไว้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ